สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาววันนุ่นสมบูรณ์ของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้สาวอุดร เราปิดเพลงก่อน สาวอุดรสิพามาดองปูเนาะค่ะสาวอุดรไปซื้อปูมาจ้าเข้ามาใกล้ๆเลยหนู เออนี่ ปูยังบูพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นปูหน้าบ้านเฮาดอกสาวอุดรก็จะมาดองอีปูเนาะค่ะนี่สาวอุดรก็ล้างแล้วเรียบร้อยล้างแบบสะอาดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อสาวอุดรก็ต้มน้ำก่อนพี่น้องค่ะอันนี้เราก็จะ ต้มน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะเอามาใส่กับปูของนี่ ต้มใส่อย่างว่าตีแป๊บหนึ่งสาวอุดรจะชูของดี นี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ my god พี่น้อง อันนี้ น้ำตาลนะคะ palm sugar วสันพี่น้องคะ นี่นะคะเขาจิใส่ลงไปเลยจ้า หนึ่งก้อน เนาะค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งก้อนเดียวเขาก็จะต้มถ้าให้น้ำมันเดือดพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเขาก็จะปิดแก๊สเนาะค่ะพอปิดแก๊สแล้วเขาก็จะถ่าให้มันอันเย็นก่อนเนาะค่ะแล้วเขาก็ค่อยเอามาใส่อีกระปู แล้วส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คืออันกระเทียมนะคะกระเทียมสามหัว จะทุบได้แบบที่นี่พี่น้องจะทุบกระเทียมจ้า นี่นะคะ เราจะทุบกระเทียมกันนะ เราจะทุบกระเทียมกันแล้วนะคะ ใส่ให้มันหอมเนาะ ทุบบ่ต้องบ่ต้องทุบแหลก ทุบพ่อมันแบบว่าแตกซื่อๆกับพ่อเนาะค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวก็จะเตรียมไว้ สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะอ่อน นี่เนาะ กระเทียมที่เขาเตรียมไว้ใส่ใส่ลงไป นี่นะคะ นี่ก็คือน้ำน้ำหวานน้ำเชื่อมเมื่อกี้ที่เขาเตรียมไว้เนาะค่ะตอนนี้ก็อุ่นแล้ว เขาก็จะเทลงไปค่ะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้พอดี ถ่วมเนาะค่ะถ่วมปูพอดีค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาอีกแล้วค่ะอันนี้เขาจะดองแบบหวานเค็มเนาะค่ะบ่ได้ดองเค็มเลยก็จะเป็นแบบหวานเค็มนะคะ ดองไว้ถ้าใส่อัน ส้มตำค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะใส่นิดนึงใส่น้ำปลานิดนึง พอแล้วก็จะคนเนาะค่ะคนให้มันเข้ากัน นี่นะคะ เป็นหยังเราจะต้องใส่อันน้ำอุ่นมาติค่ะพี่น้องเพราะว่าคันเราใส่น้ำดิบอ่ะมันจะเฮ็ดให้ปูเน่าเนาะค่ะเราจะต้องใส่น้ำอุ่น นี่เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยค่ะพี่น้องปูดองสูตรนี้ก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้แน่น เรียบร้อย พอแน่นแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นค่ะ นี่นะคะ เอาแช่ตู้เขาก็จะแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะพี่น้องบัดยามเขาสิตำบักหุ่งเขาก็เอาออกมาเทื่อละสองสามโตเนาะค่ะนี่ค่ะก็ดองไว้ประมาณมื้อสองมื้อก็ได้กินแล้วค่ะ อันนี้อุปกรณ์การตำบักหุ่งของสาวอุดรเพียบเลยเนาะค่ะบักหุ่งบักหุ่ง โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวอุดรกะมาสาธิตการวิธีการดองปูเนาะค่ะไว้ใส่ตำบักหุ่งสำหรับคลิปนี้สาวอุดรกะฝากพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนเนาะค่ะติดตามช่องสาวอุดรซีรีส์เด้อค่ะจังไดกะฝากกด subscribe ให้สาวอุดร ซีรีส์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Cheers.